สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นสะสมภายในเกมนะครับ เอาในส่วนนี้ก่อนนะครับ ตั้งแต่ 0 บาทจนถึง 3,299 บาท ส่วนกล่องหลังโปรโมชั่นเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ ไอ้กล่อง 500อ่ะนะครับ ก็เติมแล้วจะมีปีกถาวร ชุดเซตถาวรกับปืนลูกซอง 8 ดาวถาวรนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของปีกก่อนนะครับ วิ่ง 5 ตกจากที่สูงไม่เจ็บ เต้นเพิ่มเลือดไปขึ้นบวก 5กระสุนไรเฟิลจู่โจมเป็นกระสุนไวแล้วก็สลับปืนไว นะครับ ส่วน 1,299 บาทนะครับ ชุดเซต EXP บวก 100 วิ่งบวก 2 การ์ดกันระเบิดเลเวล 2 เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้นบวก 10 นะครับ ส่วนปืนลูกซองนะครับ skill ในโหมด PVP เพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีโดนนะครับ ส่วน skill ในโหมด PVE แม็กกระสุนสำรองไม่จำกัดแล้วก็ ไม่มีแรงดีดนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย มีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมไหม ไม่มีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เหมือนผมลืมอะไรไปบางอย่าง หรือเปล่า อ่ะ อันสุดท้ายเนี่ยเป็น skin ของปืนพิน นะครับ ปืนพิน ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็น skin ของปืนพินตัวนี้ นะครับ เดิมแรกทีมันเป็น สีฟ้า นะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้คือ ตัวใหม่ล่าสุด นะครับ อยู่ไหนวะ หาแป๊บ อ๋อใส่อยู่แล้วนี่ว่านะครับ เป็นพิน 8.5 ดาวนะครับ ในรูปแบบของอาวุธรองนะครับ หรือปืนพกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติพิเศษกันดีกว่านะครับ ตายแล้วปืนไม่ตก เจาะทะลุคนไม่ทะลุกำแพง แล้วก็ไอคอนค่าพิเศษ skill ในโหมดทั่วไปนะครับ ชาร์จพลังแล้วคลิกขวายิงลูกศร พลังอะไรวะเนี่ย ดูไม่รู้เรื่องวะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออาวุธหลักทำลาย ต่างเพศคืออะไรวะ ช่างมันเถอะ แล้วก็ เอฟเฟกต์พิเศษของ skin ตัวนี้นะครับ ก็คือ คุณสมบัติพื้นฐานเพิ่มขึ้น นะครับ ก็คือแรงกว่าเดิมนั่นแหละนะครับ มีอยู่แค่นั้นเลย เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ PVE ก่อนเลยนะครับ เอาแค่เฟียก็พอละ ยิงเร็วขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าปืนก่อนหน้านี้ยิงเร็วเท่านี้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ยิงเร็วขึ้น นะครับผม แม็กกระสุนสำรองไม่จำกัด แล้วก็ไม่มีแรงดีดคลิกขวาทำอะไรไม่ได้นะครับ ปืนลูกซองเนาะยิงมอนมันก็แตกง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมอนเลือดมันน้อยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูตอนบอสมาแล้วกัน ว่ามันยิงโอเคไหม แต่เฟียมันง่ายไงนะครับ มันไม่ได้ยากอะไร ถ้าเล่นด่านใหม่ๆอาจจะไม่รอดนะครับโอ้โหแม่ง ชุดไม่เท่าไหร่นะแต่ปีกมันดูเทิดทางไงก็ไม่รู้ ผมอยากให้มันวิ่งแล้วมันกลางอ่ะอันนี้มันไม่กลางว่ะมันเฉยๆอ่ะเห็นปะ ไม่กลางเลยแล้วก็มันเอาอะไรเนี่ย มันเหมือนลายนี่เลยว่ะชามข้าวตามร้านญี่ปุ่นมือสองเลยว่ะ ใช่ปะวะเอ้าไอ้เหี้ย ลืม มอนตายเลย มัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยนะครับ ช่างมันเถอะ แล้วก็มีไม้ม็อบด้วยเห็นไม้ถูพื้นปักไว้ข้างบนเฮ้อ อะไรวะเนี่ย อันนี้คือผมจินตนาการไปเรื่อยแล้ว อาจจะไม่จริง <laughs> อ่ะคราวนี้ของจริงละมายิงเลยนะครับเลือดบอสก็ไหลประมาณนี้แหละนะครับตามความเร็วของปืนลูกซองนะครับไอ้เหี้ยก่อนจะคิดได้นะครับแล้วก็ damage ก็เบาๆครับไม่ได้แรงเวอร์อะไรมากนะครับ เผลอๆแม่งพอๆกับไอ้ปืนเมื่อกี้เลยนะครับไอ้ปืน 8,288 บาทอะไรนั่นนะต่อมาก็จะเป็นคิวของปืนพิน 8.5 ดาวนะครับยิงกับบอสตัวนี้เลยนะครับคลิกขวายิงปุ๊บ damage เข้า 2,400 นะครับคลิกซ้ายความแรงก็โอ้ แรงสุดยอดใช้ได้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงคลิกขวายิงทะลุป่ะ ไม่ทะลุแต่ว่ายิงคลิกซ้ายคือหลอดชาร์จไวมากเห็นป่ะ ชาร์จไวมากนะครับยิงแป๊บเดียว รู้ป่ะทำไมมันชาร์จแป๊บเดียวเพราะกูยิงมอนไง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืนพิน 8.5 ดาวนะครับ damage ในโหมด PVE ถือว่า ใช้ได้นะครับแต่ว่ากระสุนให้มาน้อยแล้วก็หมดไวนะครับแม็กกระสุนสำรอง เสือกจำกัดแล้วก็มีแรงดีดอีกนะครับแต่ว่าโดยรวมก็โอเคตอนนี้ก็เป็นคิวในโหมดมัมมี่แล้วนะครับ มีมัมมี่อยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับโอ้โหทำไมกระสุนให้มาน้อยจังวะ PVP กระสุนให้มาน้อยมากนะครับมา let's go ผมยิงเลยอุ้ยยิงเร็วเนี่ย ยิงเร็วจ้า นี่ถ้าเกิดมัมมี่ซ้อนกันเยอะๆเนี่ย ว่าแจ๋วเลยมายิงดิ แตกหนึ่งแล้วครับแตกสองอุ้ยแรงแรงจัดเอ้ยยิงมัมมี่แรงอยู่นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าถ้าจะเอาไปเล่นมัมมี่ แนะนำนะใส่เซตที่มันเพิ่มกระสุน shotgun เยอะๆเลยนะครับแบบว่าเน้นหน้าเน้นหลังเลยนะครับ เอ้ยลูกซองยิงมัมมี่ดีมาก นะครับทำเล่นไปนะครับมีติดคีย์ด้วยโคตรแรงไอสัตว์ดีว่ะอ่ะคราวนี้ผมจัดมาอยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน นะครับไป let's go ผมยิงแม่งเลยครับ โดนตัวหลังไหมแตกไปแล้วหนึ่งครับ โอ้โหตัวนี้ไม่แตกว่ะ อ่ะยิงใหม่ โอ้โหไม่แตกครับผมเลือดเหลือเท่าไหร่วะ2ตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง ไอตัวข้างในที่โดนยิงเน้นๆเลือดเหลือ 1,000 นะครับส่วนตัวด้านนอกอยู่ที่ 3,000 นะครับ มันยิงไม่ทะลุนะครับแต่ว่า โอเคมันแรงนะครับมันก็ยังดีกว่าไอ้ปืน 8,288 นะครับลูกซองไปแล้วนะครับขอ ปืนพินบ้าง นะครับ ที่ขวายิงที่หัวครับอุ้ยบวกหนึ่งเลยว่ะ โอ้โหปืนพินมันยิงทะลุนะครับยิงทะลุตัวคนผมบอกไว้ก่อนนะ เห็นไหม แรงนะครับปืนพิน แรงเวอร์แรงเวอร์ แต่ว่ากระสุนมันให้มาน้อยไงนะครับบอกเลยว่าปืนนี้ ได้อยู่แล้วนะครับทั้ง PVP PVE นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยเหมาะ เอาไปยิงหรอกถ้ายิงแบบยิงจังๆอ่ะ เพราะว่ากระสุนมันน้อยยิงแล้วหมดเร็วด้วยแล้วก็ปืนดีดมากนะครับค่อนข้างที่จะเล่นยาก ต้องใช้คู่กับ macro นะครับที่เซตแล้วมันลดแรงดีดนะครับถึงจะ work ต่อมาก็จะเป็นการทดสอบในโหมด PVP บ้างนะครับ เริ่มต้นที่ปืนลูกซองเลยนะ ยิงอัดตัวเน้นๆระยะประชิดคือยังไงก็ ตายแน่นอน นะครับ ยิงเร็วด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดระยะแบบปานกลางอ่ะกลางๆนัดเดียวจอดนะครับ ประมาณนี้นะ นัดเดียวจอดนะครับแล้วถ้าเกิดไกลกว่านี้ล่ะระยะประมาณนี้นะครับ ก็ตายเหมือนกันนะครับ อีกทีหนึ่งอันนี้จะตายไหม ตายนะครับแล้วถ้าเกิดไกลกว่านี้อ่ะ ไกลกว่านี้ตายไหม ไกลกว่านี้ก็ยังตาย นะครับ ทุกตัวเลือด100เกาะ100หมดเลยนะครับไกลกว่านี้เลือดเหลือ65นัดที่2เหลือ21นัดที่3ตายอ่ะ ยิง1นัดไม่ตาย อ้าวตัวนี้2นัดตาย นะครับ เลือดเกาะเท่ากันนะครับอ่ะคราวนี้2นัดตายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดระยะ กลางๆหรือไกลกว่าหน่อยตาย นะครับถ้าระยะประชิด ตายแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดซ้อนนะยิงทะลุ2ตัว มันก็โดนเฉพาะตัวหน้านะครับมันไม่ทะลุไปด้านหลังนะครับโอเค ต่อมาก็ พิน 8.5 ดาวบ้างนะครับยิงหัว นัดเดียวตายนะครับผมโอเคต่อมาลำตัว เลือดเหลือ81นะครับแล้วก็ ตัวนี้ยิงขา เลือดเหลือ85ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าปืน 8.5 ดาว ยิงหัวนัดเดียวแตกทุกกระบอกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า หัวแตกนะครับบอกเลย แต่ถ้าเกิดใส่เซตป้องกันมาผมไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า ที่ขวานัดเดียวจอดครับผม แต่ยิงเอาไอ้นี่ก่อนเอาหลอดเพิ่มก่อน นะคลิกขวาที่ลำตัวครับ นัดเดียวถึงตายนะครับ แล้วถ้าเกิดไกลกว่านี้ล่ะ ขวานะอ่ะคลิกขวาแตกนะครับ มา รอมันชาร์จกัน อ่ะไกลกว่านี้กัน ลำตัว อ่ะตายเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น ยิงขาล่ะ ยิงขา ลองดูนะ เลือดเหลือ31ครับ ถ้าเป็นส่วนหัวลำตัวคือตายหมดนะครับ อันนี้ในกรณีเลือด100เกาะ100นะ ถ้าเกิดเลือดเยอะกว่านี้หรือเกาะเยอะกว่านี้ผมไม่แน่ใจอาจจะไม่ตายนะครับ แต่หัวอาจจะตายนัดเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีกันหัว แต่ถ้ามีกันหัวก็อาจจะมีโอกาสรอดนะครับ แต่ว่า ไปลองดูกันเองแล้วกัน ใครที่มีแล้วลองไป test ดูแล้วก็ บอกผมที นะครับว่าตายไหม ในคลิปหน้านะครับก็จะเป็นคิวของ กล่องหลังโปรโมชั่นนะครับ 3,799 บาท หรือว่าเติมครบทุกๆ 500 บาทนะครับ จะได้เป็นกล่องสีม่วงนี้มานะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดแล้ว เราจะได้เป็น skin ปืน Overlord นะครับ พร้อมกับ skin มีดของมันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า เรามาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่ช่อง m4sabi